คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ใครเล่นตามนะ ก๊อกก๊อกสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มาอยู่กับน้องมุกกี้น้อยแฮ่ <laughs> เติมน้อยให้เติมด้วย มุกกี้ Channel อีกเช่นเคยนะคะ มาวันนี้อยู่กันที่เกม Caishen Wins อีกแล้วนะคุณผู้ชมวันนี้ก็ตามปกคลิปที่คุณผู้ชมได้เห็นแล้วว่าเราจะพาทุกคนไปซื้อฟรีสปินนั่นเอง อ่ะเริ่มซื้อกันที่ 3,000 แล้วกันนะคุณผู้ชมวันนี้เรากะว่าแบบเข้ามาเกมนี้เนี่ยมันต้องมา feature เนี้ยที่มันหมุนสุดอะไรสุด เราก็จะไปให้สุด 20 คูณ 20 ไปเลย เริ่มที่หมุนฟรีก่อนละกัน หมุน 12 ไปแล้วคุณผู้ชม 14 โอ้โห เสียวแวบ เสียวแวบ 16 ไปเลยค่ะ เสียวแวบอีกเหมือนเดิมนะคะ
Okay.
เฮ้ย ถ้าลงน้ำตาลเนี่ยแบบร้องไห้เลยนะ น้องร้องไห้เลย ไปแล้ว 18 ไปละ 20 มาสิ สู้สิ โอ้โห เกือบนะ โอเค 20 ละคุณผู้ชมมาที่ตัวคูณละกัน โอ้โห เสียวเว็บ เกือบไปแล้วเมื่อกี้คือเกือบลงน้ำตาล ไป คูณ 14 เยอะเหมือนกันนะกว่าเราจะหมุนได้คูณ 20 เนี่ย คูณ 16 ไปค่ะ โห หัวใจแบบเต้นแรงมาก เอาจริงๆ ยิ่งหมุนนะมันยิ่งเล็กก็จริงนะ แต่มันก็เสี่ยงที่มันจะลงน้ำตาลอะคือถ้าลงน้ำตาลนี่คือร้องไห้ สุดท้ายเรียบร้อยคุณผู้ชมเห็นไหม 20 คูณ 20 ตามความคาดหมาย โอ้โห เกือบไปแล้ว ที่ต้องหมุนให้มันได้ตัวคูณเยอะๆ หมุนฟรีเยอะๆ เพราะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าถ้าตัวคูณเยอะเนี่ยเวลามันแตกเห็นไหมมันคูณเยอะ ปึ้ง ประทัด ประทัด เรียบร้อยเนี่ย เห็นไหมคอมโบเดียวอะ่ะ เกินที่ซื้อมาแล้วอ่ะ 3,000 กว่าไปแล้ว สุดยอดบวกรางวัลเมกะ ไปที่ 3,180 อู้เป็นซุปเปอร์เลยเหรอ เห็นไหม เนี่ยที่เหลือคืออีก 19 ครั้งเนี่ยที่บวกนี่คือกำไรเลยนะ กำไรหน่อหน่อค่ะ นอนๆ ไปจ้ะ โอ้โห สุดยอด อะไรอีก 16 ครั้ง มาเอ เห็นไหม เคมาแถวแรกเลย อู้ พลาด นกซะงั้นอะบวกมา 1,200 หูเยอะอยู่นะ ว่าไม่ได้ ประทัดรอบนี้ประทัดจุกจุก ซองปะซองเถอะโอ้เปลี่ยนเป็นเจ เงียบเลยเปลี่ยนเป็นเจอะ บวกรางวัลก้อนโตอีกแล้วเห็นไหม1,200โอ้โหแล้วก็จะมีแต่รางวัลใหญ่ๆเลยนะทีนี้น่ะ วิปลาทองดุกดีดุกดี ปลาทองน้อยดุกดี อีก13ครั้งอ่ะ อุ้ย อุตส่าห์ชมนะเนี่ย
Okay.
<laughs> แมนอยู่บ่ อ่ะอีก10ครั้งมา ต้องไฟแหละนี่รอบนี้ไปเลยจ้ะจุกๆ เอมาต่อ อย่างนั้นเลย เห็นไหมเรียบร้อยบวกรางวัลก้อนโตวิรอบนี้บวกเยอะอยู่นะว่าไม่ได้ ว่าไม่ได้ อะไรไป โอสุดปังรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์วาเลนไทน์ <laughs> บวกมา 3,700 ก็อีก20โอ้โหสุด สุดมากแล้วยังเหลือ free spin อีก9ครั้งอะคุณผู้ชม เอาหมอนมาเลย เอาหมอนมานอนรอ หวานหวาน อ่ะตัวเจ เจเหอะโอ้โห อ่ะประทัดประทัดไป ไป เอต่อ แน่นแน่นรอบนี้แน่นแน่นเลยรอบเนี้ย เจมา โอ้โห รอบนี้แน่นมากแน่นจริง แน่นจริงรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์อีกแน่ๆเพราะว่าแบบ ไหลยาวมาก combo รอบนี้น่าจะยาวกว่าทุกครั้งในฟรีเกมเกมนี้เลยนะ โอ้โหสุด หมุนค่ะ ไปเลยค่ะ เห็นไหมรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์วาเลนไทน์ซูเปอร์วาเลนไทน์ 4,740 มาตอนนี้บวกมา 1,600 แล้วนะคือกำไร 13,000 แล้วยังเหลืออีก6ครั้ง โอ้โหทำไมจะไม่เลิศอยู่นั่น อีกแล้วนะเห็นไหมรางวัลก้อนโตอีกแล้วว่า โอ้โห ถึงจะบวกหลักพันนี่แต่รวมกันไม่น้อยเลยนะ3ครั้งไม่ใช่5ครั้ง อู้เลข10เยอะมาก โอ้โหเนี่ยแค่บวก10ประมาณ 4-5 ตัวนี้บวกเป็นพันเลยนะ เนี่ย โอ้โห คุ้ม เอาจริงๆนะไม่จำเป็นต้องซื้อ free spin เยอะก็ได้นะคุณผู้ชม แค่เราหมุนให้ได้แบบคูณ20อะ แล้วพอมันคูณเยอะมันก็จะแตกเยอะอย่างเงี้ยเห็นไหม เราซื้อกันแค่ 3,000 นะตอนนี้คือกำไรคือ 17,000 เยอะมาก คือ bet กันที่60 บาทอะ บวกไป 20,000 เยอะมากเลยนะคุณผู้ชม สุดมากกับเกมแปะนอนหรือเกมไคเช่นวินเนาะ ถ้าใครที่สนใจอยากร่วมสนุกกับเกมนี้ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างตามไปร่วมสนุกกับ ที่มุกปักหมุดไว้ให้ด้านล่างเนาะ สำหรับวันนี้เราก็ขอตัว ลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย